โอ้ โอ้ อีพอ ปาดโถ วันจะเว้าเล่น นี่นะครับปลาเข็งจักจักปีนี่ปล่อยไว้นี่ครับ
ปลาปีกายนี่ล่ะ
ปีกาย
แม่นปลาปล่อยเดือน
ปาดโถหัว
กุมภา มันก็เขาจะเอาไปเฮ็ดพอแม่พันธุ์มัน
บู ว่างลงใส่มือ ล้น ปาดโถ
เนี่ย
ยังเหลือหลายอยู่บ่นี่ครับ
หลายปลาบ่หน่อยเนี่ยเพียงแต่ว่าบ่ได้จับบ่จับขายซื้อแม่น
บ่ โอ้ยครับ ปลาเข็งนะครับไผบอกว่าสองตัวใส่ฝ่ามือนี่ใส่ฝ่ามือบ่ได้ตัวเดียว
บ่แล้ว
ว่ามันสิเครื่องโลหั่นบ่ ลึกเลย
โอ้ยมันเครื่องโลกว่าแล้วมันสองสองตัวมันโล โลสองสองเดี๋ยวรุ่นนี้
ใหญ่แห้งเนาะ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหญ้าอ่อนซ่อนปลาเข็งใหญ่ ปิ้งมันๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือสิแซ่บแม่นคักหลาย โตบักใหญ่เอาให้เลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้กิน นี่ละเนาะเพิ่นว่าทรัพย์ในดินสินในนากบปูปลาเฮาเลี้ยงไว้ กินยามใดก็ได้เหลือก็ขายพอเพียงอยู่ อยากมีกินก็ต้องสู้เฮ็ดสร้างไว้ไปหน้าหากสิมีสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย กบนี่มองนี่คือกบหยังครับนี่
อันนี้ อันนี้แม่พันธุ์มันครับ
ปอดโช
ครับ
อันนี้เป็นกบแม่พันธุ์
แม่พันธุ์มัน
ล่อผสมเดือนหก
ครับ ครับนี่น้ำเฟือง
โอ้ใหญ่แห้ง
นี่น้ำเฟืองน้ำเฟือง
เป็นตัวแม่บ่ครับกระสังนี่
ตัวเมีย ตัวเมียเบิด
ปอดโช
เป็นตัวเมีย
กบปีกายเลยจักปีเหรอ
ว่าปีตกเดือนหกพฤษภาปีแล้วนี่ตี
ปอดโชใหญ่แห้ง
อืม
อยู่นี่คือบ่ได้กินบ่ครับนี่
บ่ไว้กินคือเก็บไปแล้ว
สำหรับ แม่พันธุ์สำหรับเก็บ
ครับ แม่พันธุ์
โอ้
แล้วก็
พันธุ์ยังครับสีทองมาเคิน
กบจานนี่ล่ะกบเขาเอิ่นกบจานกบอันนี้ล่ะ กบพันเนื้อเขานี่ล่ะ
จังแล้วมันสีทองทอง
ครับ
โอ้ใหญ่แห้ง บ่หลายบ่ครับอยู่นี่จักโต
ประมาณยี่สิบกว่านี่ล่ะครับพี่
โอ้หุ่น
สามสิบนี่ล่ะ
สำหรับกบแม่พันธุ์
ครับพี่
ให้มันเข้าง่ายไว้เลย
ครับ
อาหารให้กินบ่ครับตอนนี้
บ่ว่าหยุดหยุด
หยุดแล้ว
หยุดแล้ว
โอ้มันเป็นช่วงที่มันเข้าง่าย
หยุดบ่กินครับบ่ต้องให้กินช่วงนี้
มันมาลงน้ำบ่
กินลงอยู่กลางคืน
กลางคืนก็มากินน้ำบ้าง
คันคันผิวมันแห้งก็ลงมาน้ำนะ
โอ
ว่าเขาต้องหยุด
้
หยุดอาหาร
เอ้ย
อาหาร
เศร้าโตนี่พ่อแล้วมันบ่
โอ้ยพ่อพ่อพ่อครับอย่าสิไปหลายปานนั้นเอาว่าท่านแล้วหวกหลายแห้ง
สำหรับกบเลี้ยง บ่ จักแล้วมันเฮ็ดเลี้ยงหวกขายหวก
บ่เขาเขาก็บ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดอย่างเดียวนะมันเฮ็ดหลายอย่าง เอาเขาเป็นผสมผสานกันไป
เอาอย่างละเล็กละหน่อยได้หลายอย่าง
เล็กละน้อย
อันนี้กบน้ำมีปลาน้ำ
ปวดสมต่อต่อขึ้นคือตรงเอา
ต่อท่อขึ้นแล้วก็ตรงเอาเลย
ครับมันก็สีต่อขึ้น
เขาเอิ้นว่าน้ำส้มควันไม้นั่นบ่ไปไล่แมลงบ่
ครับ ครับ
อืมเป็นเตาปอกขนาดสองอันแหละแต่มันแตกแล้วเบิ่ง
บ่ปอกเดียว
ปอกเดียว
ครับเพียงแต่เราขุดดินลงไปประมาณ
โอ้
สักยี่สิบเซนนี่แหละ
ก็ใส่อยู่นี่แล้วจะ
ปอกเดียว
อยาก ไม้ก็เป็นไม้ยูคาไม้
ไม่ค่า
น้ำทงไห้ทงนานะครับ
ครับยังไม่ได้เบิด
เผาพอได้ใส่ในครัวเรือน
ครับ
บ่ได้ซื้อถ่าน
อัตรามันอยู่หาสอบ
โอ้
หาสอบปุ๋ยครับ
ว่าหาสอบนี่ก็ ดังบ่ทนแล้วหาสอบ
ดัง
จักมือครับมันเบิด
ดังดังยามมื้อแลงคันติดยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็คือปิดครับ
เฮาก็เลี้ยงไก่เลี้ยงงัว เพื่อลดต้นทุนในการ ใส่จ่ายนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะดัดแปลง เครื่องตัดหญ้าที่มีอยู่ เป็นเครื่องซับหญ้าซับต้นกล้วยเป็นเครื่องซับได้นะครับ
ไป
มื้อนี้คุณพ่อมนตรีสาธิตนะครับเพิ่นดัดแปลงเครื่องตัดหญ้า
ประหยัดต้นทุนไป
ธรรมดา ให้มันเป็นเครื่อง ซับหญ้า
อืม
ซับต้นกล้วยได้นำนะครับ อ้าวเดี๋ยวเพิ่นสาธิตให้เบิ่งนะครับ เปิดเครื่องธรรมดา
ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อ่า ด้านนี้นะครับก็จะใส่ใบ ธรรมดานะครับ
ธรรมดา
ใบตัดหญ้าธรรมดา แต่ใส่กะละมังครอบ แล้วก็จ่อหู้ ท่อน้ำขนาด สี่นิ้วนะครับใส่ เพื่อจะย่อน
สามนิ้ว
สามนิ้วถึงสี่นิ้ว
เอา
<laughs> แค่กะหัก
แค่กะฮัก
เพื่อจะย่อนกล้วยใส่นะครับ อ้าวข้อเร่งแล้วเนี่ยก็ใส่เลย โอ้
อย่างนี้ก็
เอาผ้าซับเอาบ่ดีบ่
โอ้ยภาษามันเมื่อยเสียเด้อ
ฮะ
ภาษามันเมื่อยเสีย
บ่
งานข้าวเดียวมันได้แม่น งานคัน
นี่แล้วแต่เฮาสิคันเฮาให้ลงซ่าก็ได้ละเอียด
เออคันเอาคอยเอาลงมันก็มุนละเอียดคันเฮาสีเสียลงระยะมันก็
แต่เฮาลงปกติมันก็ตอนใหญ่
อืม ตอนนี้
บัดนี้เอาไปให้อาหารยังครับนี่
ให้งัวก็ได้เอาส่งกับห้ำให้งัว ให้หมูไก่กินกินเบิดนั่นล่ะคันเฮ็ดไก่เขาก็เฮ็ดละเอียดแน่
ไก่
ครับ
หมู งัว
ครับ
โยนให้ปลา
กินเบิดซุแนวนั่นน่ะต้นกล้วยหญ้านี่เปียครับ
ทุแนว สำหรับอัน
เฮ็ดไป
สัตว์ที่กินพืชทุกอย่าง
ครับเพราะมันประหยัดต้นทุนนำแน่เพราะว่าเราเครื่องมือแนวนี้ก็
โอ
ดัดแปลงเฮ็ด้เอา
มันบ่อัน
แต่ว่ามันเป็นพลาสติกมันดังแน่
สาโพดบ่
มันเป็นเหล็กสิไข่อยู่เพราะมันดัง
แต่เป็นกะละมังเหล็ก
เออมันบ่แน่นก็เลยเป็นดังโต
เอาพี่น้องก็ถือว่าเป็น
โอ้ใช่
เป็นแนวคิดเป็นแนวทางเด้อครับแต่ผู้ใดอยากเลียนแบบก็เฮ็ดได้นะครับ
อืม
พี่น้องก็ลองๆเบิ่ง
ใช่มันเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ อยากจะซับแต่ว่าเฮาบ่อยากลงทุนซื้อเครื่อง
อืม
สี่พัน ห้าพัน นะครับลองเอาเครื่องตัดหญ้า
ครับซับข้าวเดียวซับเร็วมันได้ก็ได้
เร็วอยู่บ่เร็วแน่อยู่บ่
โอ้ยซับเร็วได้ไม่ได้ข้าวเดียวคันสิเด้งซับข้าวเดียวปอนลงน้ำกับบ่ทันเร็ว
พอได้อยู่ โอ้
ครับ
เอาครับครับครับ
บ่มีหยังคือเจาะ เจาะก้นนี่เอาใบมันออกก็คือตัวนี้เป็นตัวยึดเท่านั้นตัวของที่ กันหญ้ากระเด็นนี่เป็นตัวยึด
อืม
ตัวยึดใส่กะละมังไว้ซื่อๆ
เดี๋ยวจะก็กะละมังไว้เลย
แม่นี่ ใส่กะละมังตัวนี้ก็บ่มีหยัง
บัดหาเขาอยากออกเขาจะได้ ขันน็อต
เอาออกเขาก็ไข
คายน็อตออก
ค่ายน็อตเอาใบออกนั่นเขาก็ถอดขนออก
โอ้ก็ไปตัดหญ้าได้คือปกติ
ก็เพิ่ง แม่นเขาก็ค่ายตัวนี้ออกซื่อๆอันนี้ก็เอาไปใส่ใหม่
เอาลองลองเบิ่งนะครับพี่น้อง
เนาะ
ปลูกกิน
ปลูกกิน เขาได้กินเขาผู้ปลูกเขาก็ต้องได้กิน
อีหยังกี่แสบทางห้องเจ้าของ
แม่น
มันอยากแก่วะหรือพอดี
บ่โอเคพอดีตีน
บ่
กิ
เนื้อมันเพิ่นผงๆจังหน่อย
นน้ำเนื้อกินน้ำ
สวัสดีครับพี่น้องสบายๆครับชาวสวนยุคใหม่ นำพาพี่น้องมาชม สวนเกษตรไร่นาสวนผสมนะครับ จะพูดคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนนะครับผมจำชื่อสวนบ่ได้เรื่องของเรื่อง <laughs> สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอิ้นเพิ่นพี่กันละกันนะครับ
ครับผม
อันชื่อหยังก่อนครับสวนเจ้านี่
ครับ ซื้อสวนบ้านสวนสีสุขครับผม
บ้านสวนศรีสุขนะครับเนาะ
ครับ อยู่บ้านนาเยีย
พิกัดบ้านนาเยีย
ครับตำบลนาเยีย
ตำบลนาเยีย
หมู่สามครับ
อำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยีย
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับผมปลูกพืชประเภทได้แน่ครับ
ครับ ผสมผสานวัตถุแนวนะครับแนวกินได้
พื้นที่หลายบันไดครับตอนนี้
พื้นที่สองไร่ครับ
สองไร่
ครับสองไร่
ผสมผสาน
ครับกับที่อยู่อาศัยนั่นนะประมาณ
ร่วมเลย
ครับ
มี พืชทั่วไป
ทั่วไป
มีบ่อปลา
ครับ
ที่แนมๆเห็นนะครับแล้วก็มีอัน เลี้ยงกบเลี้ยงงัว
ครับนี่ไป
ทุกอย่างเกี่ยวกับเกษตร
ยาง เสียด
เริ่มมา หลายแล้วบ่ครับ จักปีแล้ว
เริ่มมาเป็นเป็นขั้นเป็นตอนมาครับ
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นที่แรกก็สามปีสี่ปีมามาเรื่อยๆแต่ว่าที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ปีใหม่ครับปลูกปีใหม่ปีไก่
ปีหนึ่งที่ผ่านมา
ครับปีนี้ปีหนึ่งพอดีครับ
สังเกตต้นไม้ก็กำลังขึ้นกำลังติดกำลังขึ้นนะครับยังบ่ทันต้นใหญ่
นี่ครับปีหนึ่งครับ ครับ ครับ
ปีหนึ่งนะครับ
ว่า
ใส่ระบบน้ำยังครับตอนนี้แห้งนี่
ระบบน้ำซ้ำเมือดขึ้นถังอยู่หันหันกระปล่อยมาครับ
แห้งคักเนาะตอนนี้
ครับ สรอไว้พอมุมแรงครับ
แห้งคัก เพราะมุมแรง
ครับโบยิ้มหรอกครับปล่อยพอสรอเอา
กล้วยไข่หลายแท้ใส่สายพันธุ์ยังแน่ครับอยู่นี่
กล้วยไข่นะครับส่วนมากเป็นกล้วยไข่
เป็นกล้วยไข่
ครับ
กำแพงบ่
กำแพงเพชรครับก็ มีหอมทองแน่กับน้ำบ้าแน่มีวัสดุอันละแต่ว่า
โอ้ ครับผมหลายอย่างอยู่
เน้นใส่ ครับ
ผสมผสาน
ครับ
ด้านนี้ปลูกต้นบักท่าน โดนแล้วบ่ครับปลูกไว้นี่
ห้าเดือนครับปลูกมานี่
อันนี้กินหน่วยล่ะ
ครับครับ
มันน่าซ้ำใด
มันมากับต้นซ้ำนี่ที่ต้นนั้นเขา ต่อยอดมาครับซื้อมา
ต่อยอดขายน้ำตลาดน่ะ
ซื้อมาแตะเดชครับ
ซื้อน้ำตลาดนัดน่ะ
ครับ
หวยได้กินเสย
ครับบ่ได้ฉีดยาไม่กลางหมู่ไป
กลางมุงแงงไว้
นี่เลยครับ
หน่วยใหญ่แห้งเนาะ
ครับ
เขาได้เก็บกินแล้ว
มันเบิดแล้วครับ
บ่ได้ซื้อเขาแล้วเป็นสามรสบ่ครับ
ไม่ซื้อ ครับ
นี่บักซีดากับหน่วยใหญ่แห้ง เนาะ
ครับ
นี่ครับบักขั้นเพิ่น
ครับเฮ็ดกิน
บักซีดาเพิ่น
ครับ
บ่ได้ซื้อเขาอีก
ไม่ซื้อ
คันดูห่อก็พอได้กินมันมันมีหน่วยตลอดนะของเมืองบักซีดา
ครับ กำลังที่หลังครับกำลังมันเบิดรุ่นรุ่นนี้ เบิดรุ่นรุ่นมันหน่วยมันเบิดมานี่มันแตกยอด เขาหนีบออกเลยหนีบยอดมันที่มัน
แตกไหม
มันจะแตกดอกทันทีเลย
แตกดอกเป็นหน่วยเลย
ครับแต่เขาว่าหนีบยอดมัน
ห่อแล้วบ่ครับซ้ำนี่นิดหน่อยนี่
บ่มาท่านห่อ
ซ้ำใดห่อ
ประมาณซ้ำ
บ่มือ
ซ้ำเหรียญเหรียญห้าเหรียญสิบนี่แหละ
อืม
ครับ ห่อ
พี่หน่วยเต็มเลย
ครับ แม่นกำลัง รดน้ำไปน้ำเก็บกิน
เวลาเขาหดสวนไปน้ำ
แม่นรดน้ำไปเก็บกินไปน้ำตลอด
ก็เก็บกินไปน้ำ พอได้กิน
ก็ได้กิน
บักซีดาแน่บักท่านแน่
ท่านแน่สีดาแน่ไป
โอ้
มือซุกแน่อะไรเนี้ยเอาเรื่อย
เงาะปลูกยักปีครับบักเงาะเนี่ย
ๆว่าก็พร้อมกันครับประมาณ ประมาณพฤศจิกาครับเอามันออก
ปี
ครับพี่
ครบปีเนี่ยคือแล้วครับหญ้าแห้ง
ครับ ต้นมาดีต้น
หลายต้นนะครับบักเงาะเพิ่นเริ่มงามแล้วครับ อยู่นี่เพิ่นก็มีปลูกทุเรียนนำนะครับ จักต้นครับไปจะได้กินแนวนี้
ประมาณหกเจ็ดต้นครับ
หกเจ็ดต้นไปจะได้กินอยู่
ครับใหญ่กว่านี้ครับ
จักปีแล้วนี่ปลูกไว้นี่
ปี ต้นใหญ่ม้วนมันเป็นแต่ได้กินนี่ปีปลูกมิถุนาปีกายนี่ครับ
ปีกว่าๆ
ครับมิถุนาครับวันที่ห้ามิวันที่สิบห้ามิถุนาผม
ห่วย คือของเพิ่นตัวละ คูนขึ้นบ่ครับ
ต้นใหญ่
เบิ่งคือจังเป็นเนิ่นๆ
ที่แรกนั่นคูนบ่บ่หลายดอกคูนน้อยๆบัดนี้ก็ปีวงผลนั่นก็ค่อยเสริมขึ้นเอาเสริมขึ้นน้ำ
โอ้
เสริมขึ้นเรื่อยเอามาจก
คือเด้แตกยอดดีแห้งนะครับแตกยอดดี
ครับ จกเข้านี่ละค่อยขุดใส่จอบจกเข้านี่ละ
กระจกเข้าเสริมขึ้นไปเรื่อย
ครับเสริมเขาเอา เพราะว่า
มีหลายต้นอยู่นะครับมันงาม
หน้ามันเขานำครับ ซ้ำนี่ละ
กล้วยอยู่ในนี่ก็จะมีกล้วยหอมทองเนาะ
ครับ
ขายนอนน้ำบ่ครับอยู่นี่
ขายนอครับส่วนมากนอนั่นล่ะ
จักบาทครับนอนอยู่นี่
นอห้าสิบบาทครับหอมทอง
มกกุดแกนปลาโทบ่ พอได้อยู่
ใส่เสียงพิเศษด้วยที่ครับสั่งพิเศษด้วย <laughs> เน็กแหนบคุณที่
พวกนะครับ ก็เริ่มมีหลายเครืออยู่นะครับแล้วก็นอก็หลาย
ปันพี่ปันน้องนะมันว่าสิ คนละสองนอสามนอนะเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดอันพัน
ครับผม คุณอย่างแน่ย่ามนี่
ครับงานนี้ก็เอาแน่อยู่
ด้านนี้ก็มีกล้วยไข่ ไข่กำแพงบ่ครับนี่
มีกำแพงครับ
เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับจากได้นอกับมาถามเอา
ก็ยังอยู่ เครือก็ยังแน่อยู่
จะบาทนอมันไข่กำแพงนี่
น้องก็สามสิบมันนะครับพุทธไห้
สามสิบบาท
ครับน้ำบ้านเฮาครับ
พุทธในพร้อม
ครับพุทธไห้ครับ
โอ้ด้านนี้ก็เป็นพวกพวก เฮ็ดก้อนบ่ครับด้านนี้คือจังต้นใหญ่ๆ
นี่นะครับร้านเฮ็ดก่อนด้านด้านด้านข้าวนี่เฮ็ดก่อนครับ
เนาะต้นสีใหญ่ๆ
ครับ ข้าวสามปี
สีซุ่มๆเหมือนนึงไหม
ครับ
หรือมันไก่น้ำบ่
ข้าวสามปี
คือซุ่มเย็นดีแต่แถวนี้
น้ำที่มันใกล้สาผมก็ได้พอใหญ่ขึ้น
นี่นี่ก็มีหมูป่านะครับ
งานปลาที่บ่มีอ้วนมีแต่คมเขาเลย
อัน หลังก็แปรหายแท้
แกตัวหมูป่าหนังหนังบางๆเด้อันเนี้ยปลากินแต่ตัวนึงมั้ง
บ่ สิออกลูกบ่ครับนี่
มันแข็งแล้วมันจะออกลูกที่นี่
ไว้หน่อยแห้งนะครับ
งานลูกมันขนาดนี้
แปะๆบางๆ ตัวนี้เหมยซ่าน
เมื่อไม่สั้น
ใหญ่ขึ้นมาอีก
ใน
ห้อยลูกมันกำลังพอกี <laughs>
เดือนหนึ่งอะนะออก
โอ้
น้องดอกไม่อย่างไหนเด้อ โอ้ย
เออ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 
กิน กินยังเจ็บ มันมาสกัด
โอ้ มีมีสองสายพันธุ์บ่ครับ
เฮ้ยเพียวสกัดน้องเด่น มีสองสายพันธุ์อยู่นี่พอพันธุ์อยู่นี่
เอาเขาเอาเขาซะก่อน
หาเขากันด้วย
แต่หมาสิกัดมันจะได้กินปิ้งหมูเลย จับหมูเข่านะครับ แม่อันหวง ปุ่นตัวหนึ่ง โยนไปเลยวะ
เป็นหยัง ไปปิด
มันได้ยักตัวครับ
หาตัวหมูแม่สาวออกบ่หลาย
ว่าได้ขายสบ
หลายเนาะจองไปแล้วเด้น่ะ
จองหมดแล้ว โอ้หาตัว
ตัวเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย ช่วงนี้ก็เข้านาแรงนะครับพี่เนาะ
ครับ
มันก็แห้งแล้งในจักหน่อยหนึง
แรงแห้งแรงแห้ง ครับ
ครับผมก็ยังพอมีให้เบิ่งกล้วย แล้วก็พวกเพิ่นปลูกไว้นะครับเพิ่นยังเลี้ยงน้ำมือหนึง
ครับ
อันหลาย
หลาย
เปิดมือหนึงหลายๆเนาะ
ครับหลายปันยังยังพอจะทุเลาพอจะส่งโตไปซะก่อน
ครับผม
ครับ
สำหรับพี่น้องละแวกใกล้เคียงนะครับเนาะเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ อยากสิได้นอกกล้วย ก็โทรมาเบอร์โทรหยังล่ะครับ
ศูนย์แปดแปดครับศูนย์สี่สามห้าหกหนึ่งสองครับผม
ครับผมโทรมาจองไว้สิขุดให้
ครับพุทธให้ไปปนกันไปปลูกครับ
ดิน ดินแกนแห้ง
ครับ
มีกล้วยกล้วยพันธุ์ยังไงอยู่นี่ครับกล้วยพันธุ์ยังไง
หอมทองครับอำว่าก็มีอยู่ครับแต่ว่าเน้นๆก็คือกล้วยไข่กับแพงเพชรแท้
โอ้มันดีอย่างไรปลูกกล้วยไข่กำแพงเพชรนี่
มันบ่ตายไผ่ครับตัวดีที่สุด
ราคาเด้
ราคาก็ดีอยู่ครับ ครับ
ดีราคาดีกว่า
ครับ
ดีกว่าน้ำว้าบ่
เดียวเครือละร้อยรถครับมนุษย์เครือละร้อย
บุรุษเครือละร้อย
ครับเป็นเครือละร้อย้
โอ
ขาดเกินมันชื่อเครือละร้อยครับ
ปลูก ปลูกกล้วยดุบมีแต่มันตายจังดุบ
ครับก็ขายหนอมันครับ
กับขายหนอมัน
ครับเพราะว่ากล้วยน้ำว่าผมปลูกมันตายครับ
อืม
ตายไผ่ก็เลยเสียหาย
เพราะว่าดินอยู่นี่มันแห้งแห้งเนาะ
ครับดินแห้งกับดินเหนียว
ครับผม
ฝนตกมาผัดเหนียวอมน้ำมา
โอ้เอาพี่น้องก็มีหลายหลาย หลายคนเนาะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะสวนก็ได้
ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ
ผมนี่ผมก็มาอัปเดต อัปเดตนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ
ครับมาเบิ่งแบ่งปันแบ่งปันกันไปครับ
บรรยากาศก็ยังสีลาพี่น้องแห้งจักหน่อยนึง
แลกเปลี่ยน
แต่ว่าสุดยอดที่สุดก็คือปลา ปลาเข็งอ่ะ
ครับ
อู้
เก่งกับคุณละนี่ก็พอพันมันเดือนหกคุณละครับ
เกิดมาเขาก็เห็นปลาเข็งใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าหมู่เท่าที่เห็นมานอกจากปลาเข็งทะเล
นี่
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบขอบคุณหลายๆครับ พี่ครับ
ครับ
อันพี่น้องสนใจนอกล้วยก็โทรมา
ครับ
ครับผมแวะมาเยี่ยมยามได้
ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในหัวมันใหญ่แรง
หื
ถ่ายจั่งใดหัวมันใหญ่แรง ของบักโตนี่ติมันใหญ่แรงคักอีหลี
ง่ายแห้งเนาะ
กันที่นั่นนะ ก็กินปลา
มึงปลาน่ะลูกมึงปลามึงปลา
<laughs>